สวัสดีครับ EP ที่ 6 นะครับ ตอนนี้เราถึงภูเก็ตแล้ว นี่อนุสาวรีย์ท้าวศรีกษัตริย์นะครับ
ฝนตกครับ
แต่น่าเสียดายมากครับ ฝนตกหนักเลย เลยไม่ได้ แวะเที่ยวชายหาด ต่างๆครับ ไม่ได้เก็บภาพมาให้เลย ต้องขอโทษด้วยครับ เอาไว้ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าจะมาลงให้ใหม่ ต้องขอโทษนะครับ ตอนนี้กำลังจะ ไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ที่ออกจากภูเก็ตเลยครับ เสียดายไม่ได้ไปหาด ชายหาดป่าตอง แต่น่าจะแวะที่สะพานรักสารสินให้นะครับ
ถ้าตรงนั้นฝนไม่ตกนะครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะข้างหน้าแดดจ้าอยู่ นะครับ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนอยู่อย่างเงี้ย แต่ถ้ามาจากระนองพัง พังงา ไม่ตกเลย ยัน อะไรนะครับ ถึงไหนนะ เขาหลักก็ไม่ตกพอข้ามเกาะภูเก็ตมาได้สัก 3-4 กิโลครับ ตกหนักเลยฝน แล้วก็หยุด แล้วก็ตกอยู่อย่างเงี้ยครับ ก็เป็นธรรมดาครับ หน้าฤดูฝน แต่ไม่รู้ว่าเป็นธรรมดาของที่นี่หรือเปล่า ขนาดนั้น
โหแดดออกครับ <laughs> แต่ฝนลงเม็ดใหญ่ เออ
คนใต้แล้วเขาบอกนะฝนอะไรฝนหก ฝนหกแดดสี่เหรอ หรือว่าฝนสี่แดดหกหรืออะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้ว แต่ข้างหน้าน่าจะหยุดแล้ว ฟ้าแจ้งฟ้าแจ้งจางฟาง <laughs> เห็นไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวมีฝนแต่ก็ฝนหยุดแล้วก็ฝนไม่ตก ตอนขาเข้า ตัวจังหวัดภูเก็ตนะครับไม่ตัวอำเภอ ตัวจังหวัดนั่นแหละ ตอนนี้เรา ออกจาก ตัวจังหวัดภูเก็ตแล้ว เราทำภารกิจเสร็จสิ้น ในจังหวัดภูเก็ตแล้วครับ น่าเสียดายนะไม่ได้ไปเที่ยวชายหาดนะครับ
อืม
คุณแมนไก่ชน แห่งทุ่งลำลูกกา
เพราะ
ลำลูกกา
มีภารกิจด่วนครับเลยผิดแผนนะต้อง
แผน
ตีไปรีบตีไปสุราษฎร์ครับ
ว่า นะครับไม่มีฝนเลย ไอ้น้ำเปียกๆนี่คือมาจากรถล้วนๆเลยนะครับ แต่เมื่อกี้
แดดดีซะด้วย
แดดดีด้วยแต่เมื่อกี้ฝน โอ้โห มันมีอะไรจะ บอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
ไม่มีครับ รักทุกคน
เฮ้ย
แต่ไม่รู้ว่าคนจะรักผมกี่คน
ใครจะ เฮ้ย ไม่เอาดิ
โหนี่ครับโอ้โหมีของซื้อของฝากด้วยครับ
ของฝาก
จากร้าน
ร้านดังพรทิพย์
ดังนะครับ
พรทิพย์ของฝาก
พรทิพย์นะครับ ติดแล้ว